วันนี้ผมจะพามาชมรถกระบะแบรนด์หลัก สี่ ประตูนะครับผมเป็นรถปี ยี่สิบเอ็ด จะใช้งาน ยี่สิบสอง นะเลขไมล์ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะผมรถเจ้าของเก่าดูแลมาดีมากนะผมจะสวยแค่ไหนตามผมมาชมเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สมยงคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านนะผมวันนี้ผมก็มีกระบะนะผมเป็นแบรนด์หลักเจ้าตลาดนะผมเป็นทรงแม่น้อง All New พ่อน้อง All New นะผมคันนี้นะผมเป็น Isuzu All New D-Max ตัว Cab Four นะผม หนึ่งจุดเก้า ตัว X Series นะผมคันนี้ราคาโคตรถูกนะผมเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองฟรีดาวน์ผ่อนตลอดอายุสัญญาเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาทนะครับอ่าสำหรับคันนี้นะผมได้สีดำล้อแม็กอลอยเดิมนะผมไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยมีสเกิร์ตด้านหน้าแล้วนะผม X Series ต้องมีนะผมโลโก้แดงลายคาดตรงกลางนะผมนี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับอ่าลูกค้าคนไหนที่กำลังมองหาอยู่แนะนำเลยนะผมผ่อนไม่แพงรับรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาทเดียวนะผมล้อแม็กเป็นล้อแม็กอลอยเดิมจากโรงงานนะสีดำแบบนี้เลยนะครับ ด้านข้างนะผมมีโลโก้ X Series นะผมนี่เป็นตัว X ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมอ่าไฟเลี้ยวนะไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี แบบนี้เลยนะครับ โอเค มาต่อด้านข้างนะผมเป็นคิ้วกันศาสตร์ตรงนี้นะครับผมนี่แบบนี้อ่าเดี๋ยวให้ชมภายในคร่าวๆนะผมนี่ ภายในสวยนะผมตัดด้วยสีดำแดงนะครับเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำแดงเหมือนกันนะครับตัวนี้ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นเองเกียร์หกสปีดเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะเป็นแบรนด์เจ้าตลาดนะผมขับเดิมก็ประหยัดนะผมเอาไป remap แต่งซิ่งก็สวยนะอ่าด้านท้ายนะผมก็จะเป็นไฟท้ายแบบนี้แล้วนะผมตัว X Series นะไฟท้ายจะไม่เหมือนตัวพวกตัว S นะครับผมอาจจะแตกต่างกันอยู่นะผมมีกล้องหลังมาแล้วเรียบร้อยกล้องเดิมโรงงานโลโก้ X Series ด้านหลังชัดเจนนะครับผม อ่าโอเคสำหรับบอดี้ภายนอกก็จะมีประมาณนี้นะผมเดี๋ยวเราไปชมภายในกันต่อครับโอเคเรามาถึงภายในแล้วนะผมภายในก็ตกแต่งมาได้ค่อนข้างสวยนะยังใหม่ยังสวยอยู่นะผมกลิ่นป้ายแดงยังไม่ออกเลยนะครับแอร์แบ็กคู่หน้าเกียร์หกสปีดแล้วเรียบร้อยนะครับผมตกแต่งมาได้สวยงามมากนะผมเลขไมล์ หนึ่งหมื่นห้าพันห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะผมกุญแจมีมาให้สองดอกระบบไฟฟ้าทั้งคันแอร์ manual นะผมนี่สวยๆแบบนี้นะครับผมภายในก็ สวยเกินนะผมใครที่กำลังมองหา รถมือสองคุณภาพดีนะครับผมมาประหยัดกว่าป้ายแดงเยอะแน่นอนนะครับผมผมแนะนำเป็นคันนี้เลยครับโอเคครับเรามาถึงภายใน ห้องเครื่องกันแล้วนะผมนี่ห้องเครื่อง ยังเดิมๆนะผมยังเดิมๆเลยเม็ด อาร์ คิว ซี อยู่ครบเบรก เอ บี เอส สี่สูบ สิบหก วาล์ว หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับนี่เครื่องเดิมๆผมสตาร์ทรถตั้งแต่เริ่มรีวิวนะครับผมจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้ดับเลยนะผมเครื่องเดินเงียบนะครับผมไม่มีปัญหาอะไรมี warranty หลังการขายให้ด้วยนะครับผมใครที่กำลังมองหา X Series ตัวเตี้ยอยู่นะผมแนะนำคันนี้เลยครับโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Isuzu All New D-Max Cab โฟร์ X Series หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จดใช้งาน ยี่สิบสอง นะคันนี้ผมเปิดราคาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะผมฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมอ่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทไม่ผ่อนนะผมฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมของแถมที่ผมจะมีให้สำหรับรถคันนี้นะครับผมหนึ่งประกันภัยบนท้องถนนแถมไม่ได้หนึ่งปีสอง warranty เครื่องเกียร์สามปีค่าจัดค่าโอนสี่บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนห้าเช็คเครดิตให้ฟรีถึงที่ส่งรถให้ถึงบ้านนะครับผมใครที่สนใจออกรถศูนย์บาทค่างวดถูกๆได้รถสวยๆแนะนำเลยครับใครที่สนใจโทรหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า ครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ